สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EasyMath-th นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดที่ แปดจุดเจ็ด กันนั่นเองนะครับ ในหนังสือแบบฝึกหัดของน้องๆนะครับ หน้าที่ แปดสิบ ถึงหน้า แปดสิบเอ็ด นะครับ อ่ะข้อที่หนึ่งนะครับ แปลงปลูกดอกไม้นะครับ แปลงปลูกไม้ดอกนะครับ มีลักษณะเป็นวงกลมนะครับ เส้นผ่านศูนย์กลางยาว ห้าจุดหก เมตรนะครับ แปลงปลูกไม้ดอกนี้นะครับ มีพื้นที่เท่าไหร่ อ่ะเขาให้หาพื้นที่นั่นเองนะครับ <coughs> หาพื้นที่แปลงปลูกดอกไม้นะครับ สูตรการหาพื้นที่วงกลมว่าไงนะครับ สูตรการหาพื้นที่ของวงกลมนะครับ เท่ากับอะไรครับ พาย r ยกกำลังสองนั่นเองนะครับ แล้วเสร็จแล้วทีนี้ อ่า พายรู้แล้ว r รู้ยัง r ยังไม่รู้นะครับ r แต่เขาบอกอะไรมานั่นเองนะครับ เขาบอก d มานะครับ เส้นผ่านศูนย์กลางยาวเท่าไหร่ครับ ห้าจุดหก เมตรนะครับ เพราะฉะนั้น r ก็คือครึ่งหนึ่งของ d นั่นเองนะครับ ครึ่งหนึ่งของ ห้าจุดหก ก็คือ สองจุดแปด เมตรนั่นเองอ่ะเราได้ r มาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแทนค่าในสูตรเลยครับ พายคือโจทย์บอกมาแล้ว ยี่สิบสองส่วนเจ็ด นะครับ คูณ r คือ สองจุดแปด นะครับ คูณด้วย สองจุดแปด นั่นเองนะครับ หารก่อนครับ เจ็ดหนึ่งเจ็ด นะครับ เจ็ด หาร สองจุดแปด ได้เท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดสี่ นั่นเองนะครับ แล้วก็เอา ศูนย์จุดสี่ ไปคูณเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดสี่ ไปคูณ สองจุดแปด แล้วก็คูณด้วย ยี่สิบสอง นั่นเองนะครับ อ่าพลิกมาตรงนี้นะครับ สองจุดแปด นะครับ คูณด้วย ศูนย์จุดสี่ นั่นเองนะครับ แปด สี่ สามสิบสอง นะครับ ทดสาม สี่ สอง แปด นะครับ ทดสามเป็น สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ ตรงนี้มีทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ หนึ่ง ตรงนี้มีทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนั่นเอง ตรงนี้ก็มีหนึ่งตำแหน่ง รวมกันเป็นกี่ตำแหน่งครับ รวมกันเป็นสองตำแหน่งนะครับ เพราะฉะนั้นน้องต้องใส่คืนทศนิยมไปสองตำแหน่งนะครับ จาก หนึ่งร้อยสิบสอง ใส่เพิ่มเข้าไปกลายเป็น หนึ่งจุดหนึ่งสอง นั่นเองนะครับ อ่า เราได้ หนึ่งจุดหนึ่งสอง แล้วตัวนี้คูณกันนะครับ ตรงนี้ยังไม่ได้คูณนะครับ ยี่สิบสอง ยังเหมือนเดิม คูณ ศูนย์จุดสี่ คูณ สองจุดแปด ได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดหนึ่งสอง นั่นเอง แล้วก็เอา หนึ่งจุดหนึ่งสอง ไปคูณกับ ยี่สิบสอง อ่า เดี๋ยวคูณต่อเลย คูณด้วย ยี่สิบสอง นะครับ สอง สอง สี่ สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง หลักสิบใส่ศูนย์นะครับ ใส่สี่ ใส่สอง ใส่สอง นะครับ บวกกันได้ สี่ หก สี่ สอง นั่นเอง มีทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ มีสองตำแหน่งนั่นเองนะครับ อย่าลืมใส่คืนไปด้วยครับ จาก สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ กลายเป็น ยี่สิบสี่จุดหกสี่ นั่นเอง เพราะฉะนั้นตอบได้ยังครับ ยี่สิบสอง คูณ หนึ่งจุดหนึ่งสอง ได้เท่าไหร่ ได้แล้วครับ ได้ ยี่สิบสี่จุดหกสี่ นั่นเอง พื้นที่หน่วยเป็นตารางนะครับ ตารางอะไรครับ นี่ตารางเมตรนั่นเองนะครับ เป็นคำตอบครับ อ่าเดี๋ยวข้อต่อไปเลยนะครับ ข้อที่สองนะครับ พื้นโต๊ะกลมตัวหนึ่งนะครับ มีเส้นรัศมียาว สี่สิบห้า เซนติเมตรนะครับ มีแผ่นเหล็กอลูมิเนียมหุ้มขอบโต๊ะ เข้ามาใน โต๊ะโดยรอบนะครับ หนึ่งเซนติเมตรนะครับ พื้นที่โต๊ะส่วนที่เหลือนะครับ มีพื้นที่เท่าไหร่ อ่ะ ก็อันนี้ก็คือเป็นรูปคร่าวๆนะครับ ถ้าใครยังไม่เข้าใจนะครับ อ่าดูรูปนี้ก็ได้นะครับ อันนี้เป็นโต๊ะใช่ไหมครับ อันนี้เป็นโต๊ะนะครับ แล้วเขาบอกว่าทำไมนะ มีแผ่นอลูมิเนียมหุ้มขอบโต๊ะเข้ามาด้านในพื้นที่โดยรอบนะครับหนึ่งเซนติเมตร ก็คือ อันนี้คือแผ่นอลูมิเนียมนั่นเองนะครับ แผ่นอลูมิเนียม นะครับ นี่แผ่นอลูมิเนียมหุ้มไว้อยู่นะครับ นี่ ตรงนี้เป็นแผ่นอลูมิเนียมหุ้มไว้นะครับ ซึ่งทำไมครับ ซึ่งไอแผ่นอลูมิเนียมเนี้ยมัน แผ่นอลูมิเนียมเนี้ยนะครับ เท่าไหร่ครับ หนึ่งเซนติเมตรนั่นเองนะครับ อ่า แต่เขาบอกว่า พื้นที่โต๊ะ กลมนะครับ มีรัศมียาว สี่สิบห้า เซนติเมตรนะครับ พื้นที่โต๊ะนะครับ ก็คือจากตรงนี้นะครับ จากตรงนี้นะครับ มาตรงนี้นะครับ มาขอบสุดขอบเลยนะครับ เท่าไหร่ครับ สี่สิบห้า นั่นเองใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น จากรัศมีมาที่ขอบอลูมิเนียมจะเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือเท่าไหร่เอ่ย ก็หักไปหักขอบไปใช่ไหมครับ หักขอบไปนั่นเองนะครับ ตรงขอบเราไม่เอาใช่ไหมครับ อ่า ตรงขอบมันยาวเท่าไหร่ครับ หนึ่งเซน เพราะฉะนั้น จากตรงกลางโต๊ะนะครับ รัศมีมาที่ขอบอลูมิเนียมนะครับ ก็จะเหลือเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่ครับ อ่า เหลือ สี่สิบสี่ เซนนั่นเองนะครับ อ่า น้องๆมองภาพออกแล้วนะครับ อืม เสร็จแล้วทีนี้เขาบอกว่าไงครับ หาพื้นที่โต๊ะส่วนที่เหลือนั่นเอง พื้นที่โต๊ะส่วนที่เหลือก็คือ ตรงนี้ใช่ไหมครับ อ่า ตรงที่ไม่มีอลูมิเนียมหุ้มนั่นเองนะครับ ซึ่งพื้นที่ของวงกลมที่ไม่มีอลูมิเนียมหุ้ม นะครับ รัศมีเป็นเท่าไหร่ครับ อ่า รัศมีคืออันนี้นั่นเองใช่ไหมครับ พื้นที่โต๊ะส่วนที่เหลือนะครับ โต๊ะส่วนที่เหลือใช่ไหมครับ ส่วนที่เหลือ อ่า โต๊ะส่วนที่เหลือ ที่ไม่พอ โต๊ะส่วนที่เหลือนั่นเองนะครับ อ่าทีนี้หาพื้นที่โต๊ะศูนย์ที่เหลือพื้นที่พื้นที่เป็น <coughs> โต๊ะศูนย์ที่เหลือเป็นวงกลมนะครับแสดงว่าให้หาพื้นที่ของอะไรนั่นเองวงกลมนะครับเท่ากับเท่าไหร่ครับสองเอ้ยไม่ใช่สองพาย r ครับ พาย r ยกกำลังสองใช่ไหมครับพื้นที่วงกลมนะครับพาย r ยกกำลังสองพายกำหนดมาให้แล้วนะครับ สามจุดหนึ่งสี่ สามจุดหนึ่งสี่ นะครับคูณ r r เท่ากับเท่าไหร่ครับนี่ไงครับ ตัวนี้ r คือ r คือตัวนี้นั่นเองใช่ไหมครับ สี่สิบสี่ นะครับแล้วก็คูณด้วยเท่าไหร่นั่นเองนะครับคูณด้วยสี่สิบสี่นะครับ สามจุดหนึ่งสี่ นะครับคูณสี่สิบสี่คูณสี่สิบสี่นะครับได้เท่าไหร่ครับน้องๆก็คูณเลยครับ เอาสี่สิบสี่ไปคูณสี่สิบสี่ก่อนนะครับ ได้เท่าไหร่ครับ สี่ สี่ สิบหกทดหนึ่ง สี่ สี่ สิบหกทดหนึ่งเป็นสิบเจ็ดนะครับ ได้หกได้เจ็ดได้หนึ่ง ได้หก ได้สาม เจ็ดบวกหนึ่งบวกหนึ่งเป็นเก้าได้หนึ่งได้หนึ่งเก้าเจ็ดสามนั่นเองนะครับหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสามนะครับไม่มีทศนิยมนะครับ ได้หนึ่งพันเก้าร้อย สามสิบหกนะครับ ไม่ใช่หนึ่งเก้าเจ็ดสามนะครับหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหกนะครับหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหกนะครับแล้วก็เอาหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหกไปคูณเท่าไหร่ครับ สามจุดหนึ่งสี่ นั่นเองนะครับอ่าคูณกันได้เท่าไหร่ครับ อืม ที่น่าจะไม่พอพี่ขอขยายที่ก่อน หนึ่งเก้าสามหก อันนี้มีทศนิยมสองตำแหน่งนะครับอ่ะ หก สี่ ยี่สิบสี่ทดสอง สี่ สาม สิบสองทดสองเป็นสิบสี่ทดหนึ่ง สี่ เก้า สาม หกทดหนึ่งเป็นสาม เจ็ดทดสาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ทดที่สามเป็นเจ็ดนะครับ หลักสิบใส่ศูนย์ได้หกได้สาม ได้เก้าได้หนึ่งหลักร้อยใส่ศูนย์สองตัว หก สาม สิบแปดทดหนึ่ง สาม สาม เก้าทดหนึ่งเป็นสิบนะครับทดหนึ่ง สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด บวกหนึ่งเป็นยี่สิบแปดทดสอง สาม หนึ่ง สามทดหนึ่งเป็นไอ้ทดสองเป็นห้านั่นเองนะครับ บวกกันได้สี่ได้ศูนย์นะครับ ได้เจ็ดบวกสามเป็นสิบบวกแปดเป็นสิบแปดทดหนึ่งเป็นสิบเก้านะครับทดหนึ่ง สิบหกทดหนึ่งเป็นสิบเจ็ดนะครับทดหนึ่ง แปดบวกหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสิบทดหนึ่งนะครับได้หกนั่นเองมีทศนิยมกี่ตำแหน่งครับสองตำแหน่งนั่นเองนะครับอ่าทศนิยมสองตำแหน่งใส่คืนให้ไปด้วยนะครับ ได้เท่าไหร่ครับ หกพันเจ็ดสิบเก้าจุดศูนย์สี่ นั่นเอง หกศูนย์เจ็ดเก้าจุดศูนย์สี่ นะครับ หกศูนย์เจ็ดเก้าจุดศูนย์สี่ นะครับหน่วยเป็น ตารางเซนติเมตรนั่นเองนะครับเป็นคำตอบนะครับ อ่ะอันนี้คูณกันก็ได้ประมาณนี้นะครับคูณเลขปกตินั่นเองนะครับ อ่ะข้อต่อไปนะครับ กรอบรูปนะครับมีลักษณะเป็นวงกลมนะครับทำด้วยไม้นะครับกรอบรูป นะครับมีขนาดดังรูปส่วนที่เป็นกรอบไม้นะครับ มีพื้นที่เท่าไหร่อ่ะเขาให้หาส่วนที่ระบายสีนั่นเองว่ามีพื้นที่เท่าไหร่นั่นเองนะครับ ข้อวิธีหาข้อนี้ทำยังไงครับก็เอาวงกลมใหญ่ลบวงกลมเล็กใช่ไหมครับอ่า วงใหญ่นั่นเองนะครับ ลบวงเล็กนะครับ ครับเอาวงใหญ่นะครับนี่นะครับคือวงใหญ่นะครับ ลบด้วยวงไหนครับลบด้วยวงเล็กอันนี้คือวงเล็กนั่นเองนะครับ ลบออกไปใช่ไหมครับก็จะเหลือข้างในที่เป็นส่วนที่ระบายสีนั่นเองนะครับอ่าวงใหญ่ลบวงเล็กนะครับวงใหญ่ วงใหญ่นะครับ วงกลมวงใหญ่พื้นที่คือ พาย r ยกกำลังสองนะครับ ลบ พาย พาย r ยกกำลังสอง วงกลมใหญ่กับวงกลมเล็กนั่นเองนะครับ อ่าพายคือเท่าไหร่ครับ คือ สามจุดหนึ่งสี่ นะครับคูณด้วย r วงกลมใหญ่ของ r คือเท่าไหร่ครับ วงกลมใหญ่ของ r นี่ไงโจทย์บอกมาให้แล้ว นี่นั่นเองนะครับวงกลมใหญ่ของ r r ของวงกลมใหญ่พูดผิดครับ r ของวงกลมใหญ่คือ สิบสอง นั่นเองนะครับก็แทนค่าไปเลย สิบสอง คูณด้วย สิบสอง นะครับ ลบด้วย สามจุดหนึ่งสี่ นะครับคูณ r ของวงกลมเล็ก วงกลมเล็กก็คือจากตรงนี้ ไปแค่นี้ใช่ไหมครับอ่า หรือเอาจากดูจากตรงนี้ก็ได้จากตรงนี้ไปแค่นี้นั่นเองนะครับอ่ามันเท่าไหร่ครับ จากตรงนี้ไปแค่นี้นะครับ ก็จากเต็มวงมันเท่าไหร่สิบสองตรงนี้มันเท่าไหร่ครับสี่นั่นเองเห็นไหมครับตรงนี้มันแค่สี่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเหลือเท่าไหร่ครับแปดนั่นเองใช่ไหมครับก็สิบสองลบสี่ก็เลยเหลือแปดนั่นเองตอนนั้น สามจุดหนึ่งสี่ คูณด้วยแปดนะครับแล้วก็คูณด้วย แปดนั่นเองนะครับอ่ะ จัดการเลยครับ สามจุดหนึ่งสี่ คูณสิบสอง คูณสิบสองได้เท่าไหร่ครับสิบสองคูณสิบสองได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นั่นเองนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับอ่าสี่ สี่ สิบหกทดหนึ่ง เป็นเจ็ด สี่ สี่ สิบหกทดสิบเจ็ดนะครับทดหนึ่ง สี่ สาม สิบสองทดหนึ่งเป็นสิบสามนะครับ ไม่ใช่ สี่ สี่ สิบหก ทดหนึ่งนะครับ สี่ หนึ่ง สี่ ทดหนึ่งเป็นห้า สี่ สาม สิบสองนะครับ หนึ่ง สอง ห้า หกนะครับ หลักสิบใส่ศูนย์ สี่ สี่ สิบหกอ่าเหมือนเดิมนะครับ หก ห้า สอง หนึ่งนั่นเอง หลักร้อยใส่ศูนย์สองตัวใส่สี่ใส่สี่ใส่หนึ่งนะครับ บวกกันได้หก บวกกันได้หนึ่ง ห้าบวกสี่เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดทดอีกหนึ่งเป็นสิบสองทดหนึ่ง สี่บวกสองเป็นหกบวกหนึ่งบวกหนึ่งเป็นแปดนั่นเองเป็นสองนะครับ สามจุดหนึ่งสี่ นะครับ มีทศนิยมสองตัวใส่คืนให้ไปด้วยครับ แสดงว่าวงใหญ่ได้พื้นที่เป็น สองร้อยแปดสิบสอง นะครับ สองร้อยแปดสิบสองจุดหนึ่งหก นั่นเองนะครับ สองแปดสองจุดหนึ่งหก นะครับ ลบด้วยเท่ากับเท่าไหร่ครับ สาม หนึ่ง สามจุดหนึ่งสี่ คูณหกสิบสี่ นั่นเองนะครับ แปดคูณแปดได้หกสิบสี่ นะครับ อันนี้ สิบสองคูณสิบสอง ได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับ สามจุดหนึ่งสี่ นะครับ คูณหกสิบสี่ นะครับ สี่ สี่ สิบหก ทดหนึ่งคือเป็นห้า สี่ สามสิบสอง นะครับ หลักสิบ สี่ สอง หก สี่ ยี่สิบสี่ นะครับ ทดสอง หก หนึ่ง หก ทดสองเป็นแปด หก สามสิบแปด นะครับ บวกกันได้หก เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง มีทศนิยมสองตำแหน่งนะครับ ใส่คืน ใส่คืนไปด้วยนะครับ ได้เป็น สองร้อยจุดเก้าหก ก็เอา สองแปดสองจุดหนึ่งหก ลบ ลบด้วย สองศูนย์ศูนย์จุดเก้าหก นั่นเอง อ่า ลบกันได้เท่าไหร่ครับ เพราะฉะนั้นตอบ ตอบเท่าไหร่นะครับ ไม่รู้นะครับ เอามาลบกันก่อนนะครับ อ่า ลบกันนะครับ หกลบหกลบศูนย์นะครับ สิบ อันนี้หนึ่ง ลบเก้าไม่ได้ก็ยืม สอง มานะครับ ก็เหลือ อันนี้ก็เหลือหนึ่งนั่นเองนะครับ เหลือหนึ่ง อันนี้ก็กลายเป็นสิบเอ็ดใช่ไหม สิบเอ็ดลบเก้าเหลือสองนั่นเองนะครับ ใส่จุดนะครับ ให้ตรงกันนะครับ หนึ่งลบศูนย์เหลือหนึ่ง แปดลบศูนย์เหลือแปดนะครับ สองลบสองเหลือศูนย์ เหลือ แปดสิบเอ็ดจุดสองศูนย์ หรือเท่าไหร่นั่นเอง แปดสิบเอ็ดจุดสอง นะครับ แน่นอนนะครับ หน่วยของพวกนี้เป็นพื้นที่แล้วนะครับ หน่วยต้องเป็นตาราง เซนติเมตรนั่นเองนะครับ เป็นคำตอบครับ เออ ขอโทษนะครับ พี่ คูณผิดนะครับ ตรงนี้ต้องเป็นสาม ตรงนี้ต้องเป็นสี่ใช่ไหมครับ ตรงนี้ต้องเป็นหนึ่ง ตรงนี้ต้องเป็นสาม เอาใหม่นะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ สองแปดสองจุดหนึ่งหก นะครับ หก หนึ่ง ห้าบวกสี่ เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดทดหนึ่งเป็นสิบสองทดหนึ่งนะครับ สองบวกหนึ่ง เป็นสามบวกหนึ่งเป็นสี่บวกหนึ่งเป็นห้า สามบวกหนึ่งเป็นสี่ได้ สี่ห้าสองจุดหนึ่งหก นะครับ สี่ห้า นะครับ ก็ถ้าคูณเลขผิดก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ ตัวนี้เป็นสี่ห้านะครับ ห้าลบศูนย์เหลือห้า สี่ลบสองเหลือสองเหลือสองห้าหนึ่งจุดสองนะครับ สองร้อยห้าสิบเอ็ดจุดสอง หน่วยเป็นตารางเมตรนะครับ อ่ะ นอกนั้นก็ถูกแล้วนะครับ ก็ พี่ก็คูณเลขผิดแค่ เนี่ยครับ คูณเลขผิดตรงนี้นะครับ ก็ทำให้คำตอบผิดเลยนะครับ โอเค ต้องขอโทษทีนะครับ อ่ะ ข้อต่อไปเลยนะครับ มิ้นนะครับ ประดิษฐ์งานนะครับ มีลักษณะดังรูปนะครับ โดยส่วนที่เป็นครึ่งวงกลมนะครับ มีรัศมียาว สิบแปด เซนติเมตรนะครับ ถ้าต้องการทาสีบนชิ้นงานทั้งสองด้านนะครับ ทาสีบนชิ้นงานทั้งสองด้านหมายความว่า จับคูณสองด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ จะต้องทาสีเป็นพื้นที่เท่าไหร่นะครับ ก็ นะครับ รูปก็ดูตามนี้เลยนะครับ ก็เขาบอกว่ารัศมี ยาวเท่าไหร่ครับ สิบแปด นะครับ ก็คือจากตรงนี้จากไปตรงนี้ก็คือ เส้นนี้ไปเส้นนี้ยาว สิบแปด นะครับ เส้นนี้กับเส้นนี้ก็ยาว สิบแปด นะครับ แล้วก็เส้นนี้กับเส้นนี้ก็ยาว สิบแปด ด้วยเหมือนกันนั่นเองนะครับ อ่า รัศมีตามนี้นะครับ ทีนี้ น้องๆดูครับ น้องๆดูนะครับ ตรงเนี้ยมันเป็นรูปอะไร ถ้าเราแบ่ง ถ้าเราแบ่งตรงนี้ออกมานะครับ มันเป็นรูปเท่าไหร่ครับ ตรงนี้ มันเป็นรูปหนึ่งในสี่ของวงกลมนะครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็เป็นรูปหนึ่งในสี่ของวงกลมนั่นเอง รัศมียาวเท่ากัน พื้นที่เท่ากันแน่นอนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นหนึ่งในสี่ของวงกลมนะครับ เพราะฉะนั้นรูปนี้ทั้งรูปมันคือเท่าไหร่ครับ มันคือหนึ่งส่วนสี่บวกหนึ่งส่วนสี่บวกด้วยหนึ่งส่วนสี่นั่นเอง เท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็คือสามส่วนสี่ของ พื้นที่ วงกลมนั่นเองใช่ไหมครับ อ่า มันคือสามส่วนสี่ของพื้นที่วงกลมนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นน้องๆต้องคูณสาม ถ้าได้พื้นที่หนึ่งวงออกมา น้องๆต้องคูณด้วยสามส่วนสี่ของพื้นที่วงกลมนะครับ อ่า ต่อไปก็แทนค่าสุดเลยครับ พื้นที่ของวงกลมนะครับ เท่ากับ พาย r ยกกำลังสองนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวแตกออกมาก่อนนะครับ พาย r ยกกำลังสองคือพายคูณ r คูณ r นะครับ อ่ะ ตัวแรกนะครับ พี่ใส่สีแดงไว้ให้นะครับ ต้องคูณด้วยอะไรครับ คูณด้วยสามส่วนสี่นะครับ ของพื้นที่วงกลมใช่ไหมครับ อันนี้นะครับ ก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับ ของพื้นที่วงกลมที่น้องจะต้องคูณเข้าไปนั่นเอง เสร็จแล้วยังไม่หมดครับ คูณอะไรอีกครับ เขาบอกทาสองด้าน เพราะฉะนั้นพื้นที่มันต้องเป็นสองเท่าของ ของ ของที่เราหาคำตอบมาได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ คูณด้วยสองอีกทีนึงครับ คูณสองนี้มาจากไหนครับ ก็คือทั้งสองด้านนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือพื้นที่สามส่วนสี่ของวงกลมนั่นเองครับ เอาน้องๆไม่งงนะครับ ทีนี้ก็แทนค่าสูตรได้เลยนะครับ อ่ะ พายเท่ากับเท่าไหร่ครับ สามจุดหนึ่งสี่ นะครับ รัศมีเท่ากับเท่าไหร่ครับ นี่โจบอกมาแล้ว รัศมีเท่ากับ สิบแปด คูณด้วยเท่าไหร่ครับ สิบแปด นะครับ คูณด้วยเท่าไหร่ครับ คูณด้วยสามส่วนสี่เหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไร แล้วก็คูณด้วยทำไมครับ คูณด้วยสองนั่นเองนะครับ อ่า แทนค่าสูตรเลยครับ สอง หนึ่ง สอง นะครับ สอง สอง สี่ นะครับ สอง หนึ่ง สอง นะครับ สอง คูณ หา เอ่อ สอง หาร สิบแปด ได้เก้านั่นเองนะครับ เหลืออะไรครับ เหลือ สามจุดหนึ่งสี่ เหลือ เก้า เหลือ สิบแปด เหลือ สาม นั่นเองนะครับ จับคูณกันหมดเลยครับ เก้าคูณสาม ได้ อ่า เก้าคูณสาม ได้ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด คูณสิบแปด ไม่เอา คูณสองหลัก เอา สิบแปด ไปคูณสามก่อน สิบแปด คูณสาม ได้ ห้าสิบสี่ ใช่ไหมครับ แล้วก็เอา ห้าสิบสี่ ไปคูณกับ เก้า ได้เท่าไหร่ครับ ตรงนี้เป็นทศนิยมยังไม่ต้องทำอะไรครับ คูณที่เป็นจำนวนเต็มก่อนนะครับ เหลือ ห้าสิบสี่ คูณเก้า นะครับ เก้า สี่ สาม หก นะครับ ทดสาม เก้า ห้า สี่ สิบห้า ทดสาม เป็น สี่สิบแปด นั่นเอง ได้ สี่ร้อยแปดสิบหก นะครับ สี่ร้อยแปดสิบหก คูณด้วย สามจุดหนึ่งสี่ นั่นเองนะครับ อ่ะ คูณเลยครับ อันนี้มีสองตำแหน่ง หก สี่ ยี่สิบสี่ นะ ก็จะผิดก็ตรงนี้ละมั้ง <laughs> สำหรับพี่นะ จะผิดก็ตรงนี้ต้องมานั่งคูณเลขนะครับ หก สี่ ยี่สิบสี่ ใส่สี่ ทดสอง แปด สี่ สาม สอง ทดสอง เป็น สามสิบสี่ นะครับ ใส่สี่ ทดสาม สี่ สี่ สิบหก ทดสาม เป็น สิบเก้า นะครับ หลักสิบใส่ศูนย์นะครับ ได้หก ได้แปด นะครับ ได้สี่ นะครับ หลักร้อยใส่ศูนย์สองตัวนะครับ หก สามสิบแปด นะครับ ทดหนึ่ง แปด สาม ยี่สิบสี่ ทดหนึ่ง เป็น ยี่สิบห้า สี่ สามสิบสอง ทดสอง เป็น สิบสี่ นั่นเองนะครับ ได้เท่าไหร่ครับ ได้สี่ ได้ศูนย์นะครับ ทดหนึ่งนะครับ สิบ สิบบวกสิบหกเป็นยี่สิบหกนะครับ ทดสอง ห้า บวกห้าเป็นสิบ บวกสองเป็นสิบสองนะครับ ทดหนึ่ง ตรงนี้เป็นห้า ตรงนี้เป็นหนึ่งนะครับ อย่าลืมนะครับ ใส่จุดคืนให้ไปสองตัวนะครับ กลายเป็น หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบหกจุดศูนย์สี่ นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตอบ ตอบ หนึ่งห้าสองหกจุดศูนย์สี่ หน่วยเป็นตารางเซนติเมตรนั่นเองนะครับ เป็นคำตอบครับ ได้คำตอบนี้กันไหมเอ่ย นะครับ หนึ่งห้าสองหกจุดศูนย์สี่ นะครับ ถ้าคูณเลขไม่ผิดนะครับ ก็ ไม่น่าจะพลาด ไม่น่าจะผิดนะครับ ถ้าใคร ถ้าคูณเลขไม่ผิดก็ไม่ผิด ไม่น่าจะผิดนะครับ เพราะว่าวิธีนี้มันก็ ตายตัวอยู่แล้วนะครับ จะผิดก็ตรงที่มานั่งคูณเลขเนี่ยนะครับ หนึ่งห้าสองหกจุดศูนย์สี่ อ่ะ โอเค นะครับ อ่ะ จบแล้วนะครับ สำหรับแบบฝึกหัดที่เท่าไหร่ครับ แบบฝึกหัดที่ แปดจุดเจ็ด นั่นเองนะครับ เป็นการหาพื้นที่ของอะไรครับ หาพื้นที่ของวงกลมนั่นเองนะครับ ก็ น้องก็ฝึกทำนะครับ ก็อย่าบวกเลขผิดแล้วกันนะครับ ถ้าใครบวกบวกลบคูณหารไม่ผิดคำตอบออกมาถูกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะผิด ตรงที่บวกลบคูณหารเนี่ยนะครับ อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แบบฝึกหัดที่ แปดจุดเจ็ด นะครับ อย่าลืมมาติดตามกันต่อนะครับ แบบฝึกหัดหน้านะครับ แบบฝึกหัดที่ แปดจุดแปด นั่นเองนะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับ หมดเวลาแล้ว สวัสดีครับ